สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่องบัวลักษณ์159 วันนี้ช่องบัวลักษณ์159 มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่ต้องการดูดวงนะคะ ซึ่งมีจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดูครั้งละ 99 บาทนะคะ เป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ สามารถถามได้ทุกเรื่องเป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 99 บาท ใครสนใจดูดวงก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ถึงสิ้นปีเลยนะคะ 31 ธันวาคม 2567 กันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของดาวอาทิตย์ ซึ่งจะยกเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เวลา 21.18 นาฬิกา ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นนะคะ ครองราศีสิงห์ธาตุไฟเพศชาย หมายถึงหัวหน้าความเป็นใหญ่ หรือบุคคลระดับหัวหน้าต่างๆ เป็นนายกเป็นบิดาเป็นสามี เป็นที่ทำการรัฐบาลหรือที่ทำงานของส่วนราชการ มีนิสัยถือตัวหยิ่งเอาแต่ใจตัวเองไม่ยอมเป็นรองใครชอบยศศักดิ์ชื่อเสียงเกียรติยศ เป็นรูปร่างก็รูปร่างสันทัดอกผายไหล่ผึ่งผมหยักโศกตาคมหน้ามนผิวดำแดงนะคะ แล้วก็ชาวอาทิตย์นั้นนะคะถ้าใครเป็น อาทิตย์ก็เป็นธาตุไฟแล้วก็มีลักษณะของความใจร้อนเป็นคนดื้อบางคนนะคะเป็นคนดื้อเงียบๆแล้วก็เป็นคนใจใหญ่สายเปย์ด้วยบางคนนะคะถ้ามีเงินมีทองก็เป็นคนที่กว้างขวาง ชอบเปย์นะคะแล้วก็ทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของดาวอาทิตย์ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นั้นนะคะ ซึ่งเราจะมาคุยกันใน 3 ลัคนาราศีในคลิปนี้ก็คือลัคนาราศีเมษลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุนเริ่มกันที่ลัคนาราศีเมษก่อนนะคะลัคนาราศีนั้นก็คือมีดวงดาวในพื้นดวงนะคะทั้ง 10 ดวง ใครที่ทราบถึงลัคนาราศีแล้วก็ ดูได้เลยส่วนใครที่ไม่ทราบถึงลัคนาราศีไม่ทราบเวลาเกิดก็หมายความว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนั่นก็คือชาวราศีเมษแต่ลัคนาราศีจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะแล้วก็ดูเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเพราะว่าพื้นดวงเดิมของแต่ละคนดวงดาวนั้นนะคะมันสถิตอยู่ในแต่ละภพเรือนไม่เหมือนกันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนที่เคยทำไว้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีเมษนั้นเป็นภพเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงการริเริ่มอะไรใหม่ๆ บุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า หมายถึงความรักใหม่ หมายถึงการที่จะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของต่างๆนะคะ เข้าไปอยู่ในราศี พิจิก ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ราศีพิจิกของชาวลัคนาราศีเมษก็คือ ภพเรือนมรณะ ซึ่งมีดาวอังคารเป็นเจ้าของเรือน แล้วเจ้าของเรือนตอนนี้ก็อยู่ใน ราศีกรกฎนะคะ ในภพเรือนพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะได้ตำแหน่งนิจ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีลักษณะของความที่อ่อนพลัง มีความอ่อนแอ มีความเหนื่อยล้า มีความขี้เกียจ แล้วดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นปุตตะเข้ามาอยู่ในภพเรือนมรณะ ก็หมายความว่า ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของบุตรหลานบริวาร อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วย แล้วก็ตัวเองนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรในช่วงจังหวะนี้นะคะ อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเยอะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ ไม่ค่อยจะมีเรื่องราวของการไปไหนมาไหนสักเท่าไหร่ อยากจะอยู่กับบ้าน เก็บตัวอยู่กับพื้นที่ส่วนตัว safe zone นะคะ ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร อยากจะอยู่แบบเงียบๆ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครแบบนี้นะคะ ไม่อยากเข้าสังคมอะไรแบบนี้ มักจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าจะทำงานก็ทำงานภายในครอบครัวภายในบ้านเรือน อาจจะทำงานทางโซเชียลมีเดียในเรื่องของ YouTube Facebook หรือ Instagram หรืออาจจะเป็น TikTok ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายด้วย ระมัดระวังชาวราศีเมษอาจจะมีความเจ็บป่วยด้วยได้เช่นกันในช่วงจังหวะนี้นะคะ 1 เดือนที่ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพิจิกนับตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไป และดาวอาทิตย์นั้นก็มาสถิตอยู่ในดาวอังคารเจ้าของเรือนซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องราวของตัวเองอาจจะมีเรื่องราวของการที่มีการที่เหนื่อยอกเหนื่อยใจท้อแท้กับเรื่องของบุตรหลานบริวารกับเรื่องของตัวเองมีอะไรหลากหลายเข้ามาทำให้เหนื่อยท้อแท้มีความสิ้นหวังหมดพลังอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะ ดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นภพเรือนพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพปัตตนิคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีความวุ่นวายมีความที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนภายในครอบครัวเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องการที่อาจจะมีการที่ มีความที่อาจจะเป็นการที่ไม่ค่อยได้สนใจกันสักเท่าไหร่เพราะว่าดาวปัตตนิคู่ครองคนรักดาวอังคารนั้นสถิตอยู่ในภพเรือนศาสตร์ชะได้ตำแหน่งนิดหมายถึงอ่อนน้อยด้อยค่าไร้พลังไร้อิทธิพล เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของคู่ครองคนรักนั้นอาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการค้าขายก็เหมือนกันในการติดต่อสื่อสารพูดจาเจรจาก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปการเดินทางไปท่องเที่ยวระยะใกล้ก็อาจจะลดน้อยลงไปก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วดาวพันธุนั้นซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ก็สถิตอยู่ในภพเรือนของดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันด้วยก็ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับพี่น้องเพื่อนฝูงกับคู่ครองคนรักได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ส่วนสำหรับราศีมิถุนหรือเมถุนนั้นนะคะดาวอาทิตย์เป็นภพเรือนสัตชะเข้าสู่ราศีพิจิกในภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะ1เดือนเต็มที่ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพิจิกนั้นให้ชาวราศีมิถุนนั้นได้ระมัดระวังการพูดจาเจรจาอาจจะมีปัญหานะคะพูดไปแล้วอาจจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะโดน ทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งวิวาทกันหรืออาจจะสร้างศัตรูให้นะคะในช่วงจังหวะนี้ ขอให้ชาวราศีมิถุนนั้นได้พูดจาเจรจาระมัดระวังหรืออาจจะคอมเมนต์ในโลกของโซเชียลมีเดียก็อาจจะคอมเมนต์แบบประมาณว่าระมัดระวังนิดนึงอาจจะไป โดนกระทบกระทั่งเจ้าของเรื่องทำให้ก่อเกิดเรื่องราวของการทะเลาะวิวาทได้นะคะในช่วงจังหวะนี้หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าพี่น้องเพื่อนฝูงของชาวราศีมิถุนนั้นอาจจะมีเรื่องมีปัญหามีเรื่องราวให้ชาวราศีมิถุนต้องช่วยเหลือก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกซึ่งดาวอังคารในภพอรินั้นอยู่ในภพเรือนกระดุมพระได้ตำแหน่งนิดด้วยการเงินก็อาจจะน้อยหน่อยแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินบ้างนะคะแต่ก็เล็กน้อยเท่านั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ระมัดระวังเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะซึ่งมาอยู่ในบ้านของดาวอังคารก็ระมัดระวังเพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะมีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งมีการขัดแย้งกันมีการที่จะขัดใจกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขอให้ทุกลัคนาราศีทั้ง3นะคะไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีเมษลัคนาราศีพฤษภและก็ลัคนาราศีมิถุนได้ผ่านพ้นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างทำแต่ความดีคิดดีปฏิบัติดีนะคะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาสู่ชีวิตนะคะก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.